ยังมาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยมารอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็พากันแห่มา ลัดลัดหลานชายพี่น้องเอ้ยน้องน้ำน้องนั่นเหนือน้องน้ำเหนือพี่น้อง พากันแห่กันมาลัดหลานชาย เดินทางลงมาเลยพี่น้องแต่ว่ายังบ่ฮอด ก็เลยพากันมาลัดก่อนเนาะน้องเติ้นก็มานำรอบนี้มาลัดน้อง น้องเติ้นก็มารับน้อง
อ่าเจ้าตีตายเลยเห็นว่ากระดาษ
กลางคืนมันก็เย็นตัว
ดีใจ
กาดมัน
เห็นว่ากะตีตายเลย
มาดีใจเมื่อวานนี้นี้ป้าน้องไปบันปังเฉย
โอ้ เห็นว่ากะตีตายอันนี้อันรอที่ให้ภาพขึ้นภาพลงครับบ่
ครับนะ
พาตั้งนี่แหละ
ลองอยู่เบิ่งก่อนคันบ่ได้ก็ค่อยอันนั้น
พื้นแล้วมันอยู่ไพ่นะห้วยเนี่ยนี่นะห้วยเหงื่อทุ่มมาแล้วมีแห้งเลย
เออ
เนาะเหือบอกเลยไม่แห้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นึ่งอย่างนี้
ดีใจหยังลูกฮะ
อันน้องยางให้
เอาก็แล้วว่าสิไปนั่งอยู่ไหน
นั่งใช่
ฮ้อนบ่
โอ้ยเอาเอาบ่ได้เข้าไปได้
โอ้คือคือพี่ดา
<laughs>
โอ้ยบางนั้นมีแต่เล็กแต่ปูนี่เก็บเน่
ขยับมาเปื้อนๆ
นี่ ลูกร้านแห่งกันกำลังยาง
แย้มคักขนาดเนาะหม้องเพิ่นอยู่
ห้ามไปลูก
รอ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 เฮา
โอ้ หามรถมันก็บ่ไหวแล้ว
มานั่งไหมมานั่งน้ำป้ามาเร็ว
นี่ป้า
ว่าแต่เขาซื้อที่เขา
จะสร้างมันดิ
เจ้าเอื้อย
มานั่งน้ำป้ามาเร็ว
เออ เนี่ยฉันหนึ่งเขา
ปงไว้
ตา
ไว้นี่เด้อ
เออฉันหนึ่งเขา
นมพู้
ทำมา
จากแล้วก็จะอยู่ในหั้นแหละ
อันนี้ก็มาถามเบิ่งอ้าอันนี้ก็ได้
เอาแล้ว
โอ้ยปืนออกนอกเลยสิอยู่บ่อน
มา
จักอยาก
ความมันขยันพี่น้องเอ้ยมันไม่ได้อยู่ซื่อๆนะ
อันนี้ก็อยากลงนะเห็นบ่
อยากลงอีกแล้วบ่นะคะ
เอออยากลง
ขาดแล้วปูพื้น
สวัสดีครับพี่น้องค่ะมานั่งรอเขากัน
อ่าถูก
น้องเปลี่ยนระบอลละ
นี่สาดพื้นนี่ปูอีก
หยังหายเง
หมูบัดกระหนัง
เอายังป่านนี้ก็สิเลยมาแล้วจัก
ฮะ
หาง
อีกประมาณสามสี่สิบนาทีป้าเอ้ย
เขาเสืออยู่พูด
โดย
มาใช่เลยนี่เด้อสาดพักกระปูนะ
กำลังสิฮอดบ้านหนองขอนแก่น
นี่เด้อนี่
มาปูโตกัน
มีบ่บ้านหนองขอนแก่น
นี่มา
นี่มันน้องคอนแก่น
บ่ เน้อ
มันน้องคอนแก่นมันอยู่
นี่มาปูโต
เลยห้างทาง
มันก็คลานมาคือเก่าเอ้า
บ้านอันนั้นพี่นาบ้านอันนั้นบ้านอันข้ามแสนไซ
อือคืออยู่ค่ะมันคำเสียนใจ
บ้านดงบ้านนาเกะเนี่ยน้องเกะ
เออบ้านหนองขอนแก่นอยู่กับพี่นากะลา
บ้านนาแกค่ะ
เออ โอ้ยลานลมหัวกินหัวความไป
บ้านนาแกอ่าเอ้ยมันมาทาง
เฮ็ดหยังกินป้า
มาทางมันแก้มันกับทางหลัดแล้วเฮ้ย
เฮ็ดหยังกิน ไปเบิ่งป้ากันพี่น้องเอ้ยห้องก็สิหนึ่งนี่ พอดีเนาะพอดีสุกเพื่อเขาเจ้ามาฮอด
มันสิเฮิงไปได้เนาะ
โดย ประมาณจักบ่เฮิงนะข้าวข้าวไหม้บ่ป้า
พอมาไว้แต่เช้าเนี่ยพอ
เออคันข้าวไหม้นึ่งบ่เฮิงก็สุก
อืมกินข้าวใหม่เลยได้
โดยโอ้ยอันนั้นกินตั้งแต่เกี่ยวข้าวยังบ่แล้ว
มันจังแซ่บบ่
โดย
ไอ้สิอยากข้าวเก่า
เออห้อง
เฮ็ดเจ็ดเมื่อยเนาะ
โดยกินเผากินแล้วแหละข้าวเก่าก็มันเหลือก็ขายออก
กินแซ่บแต่ว่า กินน้ำ
กินนำ
ย่างเจ็ดไปโชว์เอามาสีกินน้ำนั่นนี่
สบายดีป่าลู
โดยสลับกันเนาะป้า
ก
สลับกันเลย
ป้าเพิ่นนึ่งข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้
หนึ่งเขา
น้องๆลูกๆหลานๆกำลังสิลงมาฮอด
ใช้อะไรใช้อีก
<laughs> มีข้าวถาก่อน
โดย
ใช้ใช้เวลาเกลือเว่าเจเดดใส่ห้องใส่แดดใส่แดดเลย
สาดหัวกันนั่งบ่ล่างเบิดที่เห็นนะนั่งเบิด
เด็กน้อยเขาไปโรงเรียนบ่
เนยฮักลงเมืองได้ฮะ
สวัสดีป้าลูกลูก
ดีเป็นเมื่อแล้วดีนะเมื่อเขาเฮือนแล้ว
มาทำมาถาเบิ่งน้อง
เออน้องน้อยน่ะลงเที่ยงบ่
ถามาถาเบิ่งน้อง
ลงเที่ยงเลยเนยนะ
อ่า
ไป ลงเที่ยงได้ฮะมาลีนนะนี่แหละเผาถ่าอยู่แล้ว
โดย อืม
เฮ็ดมาจากเถื่อ
ถาลูกไฟกับลูกไฟ
โดย
เออเฮ้ยสบายดีพี่น้องลูกเอียงอยู่ใช่เลย
เอียงไปใช้บัน
อยู่ยังยายอยู่
อุ้ยลูกอย่าไปนะ
เจ้าลูกเอียงใคร
โอ้ยน้ำร้อนอันแม่เฒ่าหมอสิลวกหม้อ
อยู่ใช่น่ะ
เลาะอยู่แถวนี้แหละ
หาหล่ออยู่ติโอ้ยย่างเป็นยากเนาะ
ถือตำบ่
โดย ย่างเป็นแล้วก็ย่าง
อันใดก็มาไก่ไก่ท่านลูกอันใดก็ได้
โดย
เหาะเนาะ
ร้อนป้าร้อนอากาศร้อนขนาดเลย
หน้าฮอดเลย
ป้าเพิ่นก็เตรียมกับข้าวกับปลาต้อนรับพี่น้องเอ้ย
อันนี้
อยากออกนำ
มารอหลับอันมารอหลับน้องเนื้อน้องหน้าหมอดาว
จิอยู่ จิจิหาคานเนาะดูเลย
แซงเหนือค่ะ
ชื่อแสงเหนือบ่
แม่
น้ำเนื้อเราเป็นไหนเอิ้นเดียวได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
น้ำเหนือบ่
อืม
นี่นี่อ่ะนี่นี่แม่เอาให้นี่กูเมื่อนั้นพอซีแล้วแน่
ขีดดีอะถักยังจับโอ้ยมึงอยากตีได้หำเอ่ย
เอ๊ะบ่ โอ้น้ำกินเพิ่นบ่อันนี้
พูดไปพูด
เตรียมไว้น้ำกิน
เรากินน้ำแซงข้ามขักแหน่ได้
อันนี้ก็สิเป็นหม้องนอน
ว่างวะ
อุ้ยเดี๋ยวไปต้องพูดนะกู
หม้องนอน
มาแล้วดิ
โอ้ยเบิ่งแหน่ไปเอาแม่สิไปนำแม่เฒ่าแทกบัดลมบ่แทกให้ไป
ไปอย่าว่าล่ะเล่นเขาบ่
สิไปนำแม่เฒ่าล้มเออลุกไปแล้ว
มาแม่เปลี่ยนส่งให้ลูก
ไปอาหาร
หม้องที่นอนของแม่กับคนน้อยพี่น้อง
อู้ยอู้เอา
จนคนผู้มาอยู่มาเล่นนำกะ
เอาว่าสั่งไม้ล่มเขาเด้อ
ปูอยู่ทำนี่แหละ เบ้อบ่ให้ลมเข้าเลยเด็กน้อย
กลางคืนมันเย็นนะกลางคืนอากาศเย็น
บ่พอก็ได้ปิดอีกได้นี่
เอาเกิดประมาณนี้
ทั้งเทิงนี่
มันห่อนมันได้จะแจ๋วขึ้นเนาะ
หยัง
เอาหน่อยไหม
หัวลิงหัวลายเฮ้ยเออเออเออ
เอ้ยมันบ่ยากดอกบ่แล้วก็ม้างเอาใหม่
หัวลิงหัวลาย
เอาเด็กน้อย ไปโรงเรียนบ่
โอ้ยเซ
เนยไปลงเมืองได้ฮะ
อ๋อ
มันต้องเที่ยวสนามน้องๆนั่นเทียงมันถูก ท่านเฮีย
เดียวกันมาเลยพี่น้องเอ้ย แล่นมานั่งพูดหมู่
นึกว่าเขาหอด
ผักเพิ่นพี่น้องอันนี้ สวนผัก คูณสูงเติบพี่น้องนี่เพิ่นถมที่สิเฮ็ดเรือน ห้าประมาณห้าสิบเซนพี่น้อง ถมที่สิเฮ็ดเรือนต้อนรับ ลูกชายบ่าวดาวกับน้องน้ำสิเฮ็ดเรือนอยู่นา ต้อนรับลูกชาย รถก็สิบห้า ซาวรถเนาะรถละสี่ร้อย รถละสี่ร้อยบาทพี่น้องซาวรถ มันก็สำบายหน่อยหนึ่งพี่น้องก็อยู่นา สะดวกสบาย สะดวกสบายในการ ไปหันไปนี่เนาะ
เป็นนอกยายมั่งเดี๋ยวเขาถาม
เป็นล้านเหรอ
เป็นลานของเราแม่ของยายจอยนี่เป็นเอื้อยของอีแม่ครับ
อ่านั่นดี
ต้องการแข่งได้แข่งแข่งนอกเออ
อ๋อดูผม มักเติ้ลใส่
อ้า ว
มาใส่เป็นตีนตีนอ่ะ
กิ่งลงหลุม
มาเอ้ย
กำลังอันหัดย่างผัด เจออันเถียงแม่เฒ่าเพราะว่าดินผุพายบ่
เตียงเพิ่น
เอาบ่ได้หัวคิดไป
มาบัดนี้เพิ่นอ้อม พอดีเลย ตัดใช่ป่ะฮะ
ตัดตะแผ่นหน่อย
เออเออ ตัดใส่พอดีเลยพี่น้องจ้า
เป็นแผ่นย่าเราบริษัทตัวน่ะ
เป็นบอนนั้น
อืม
น้องนำเนื้อนอนกับแม่กับบอนนั้นแม่ใหญ่เป็นพวก
อืมอืมอืม
เตียงสองอัน
นี่
ผู้นอนตารางผู้นอนเทิงตี
อืมผู้นอนตารางผู้นอนเทิง โอ้
นอนไปนั่นมันนี่แหละ
ว่าพื้นเนาะนอนตารางก็สบายไปอย่างหนึ่งเนาะยังสะอาดสะอ้างดี
สกปรกดิ อ่ะอ่ะของเจ้านี่เอา
บ่แตกต่างก็นอนอยู่เทิงเตียงดอก
อันนี้
ว้าถูกว่าชอบปกตินะ บวกกัดหัวภายนอกน่ะ
อยากไปบ่ลูกอยากไปบ่
ฟังใจให้
อยากไป
ไปอยู่บ่ ไปพานอยู่ดูหัน
เออเออสิไปไส
กิน
อยากไปหาดิน
ไก่เอ้ย
บ่เถิดอยากไปหาดิน
โอ้ยคือมุมแถวปากนะ เฮ้ยไอ้ดำเด้
ตีลงไป
ดำไปใส่หรอ
ตีถอยกัน
ดำเด้ใส่ดำ ฮะ เอาบอก เนี่ย ไปเบิ่งยังว่าเอาบ่เป็นเถาเอ้ย
มามามาน้ำตาขึ้นมา เร็ว
สิไปไสลูก
ชิ้นชิ้นติดเกิดไม่ล้านแน่เบื้องนี้มันสิรุดแล้ว
อยู่เที่ยงหน้าแล้ว
เอาหอมแก้มขาวหอมแก้มขาว นี่นี่เท้านี่
เอาบไดิหุงบ่
บ่าวดาวโทรมาพี่น้อง ป้าเลานึ่งข้าวแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะบอกยายจอยหุงใหาย
เอาหอมแก้มขาวหอมแก้มขาว
ฮอดไสแล้วฮอดไสแล้ว
โอ้ย หอม โลกใส่
หัวใจเอื้อย
ฮอดใช้แล้วมาฮอดใช้แล้ว สัญญาณบดี ยายหุงข้าวนะยาย
แสดงว่ามาฮอดพอดีข้าวสุก
เอาหอดใส่เลยหอดอัน
เอาสุกสามสี่
ตลาดดงบ่
ไปเลย
หุงข้าวว่าซั่น
หุงเป็นบ่มีหมอหุงข้าวบ่มันก็หุงให้อาจีเอื้อย
หนังกับคนอยู่ไทยบ่ได้จ้ะ
คนเป็นคนโบราณ
โอ้โหเป็นอยู่ดอก
มีหุงข้าวเจ้าหั่นแล้ว
เออก็สิหุงข้าวเจ้าแหละป้าเอ้ยไปหุงข้าวเหนียวก็นึ่งเอาเท่านั้นแหล้ว
ข้าวหั่นนะ
มันก็ดึงมาพวกกันนะ
เขาอยู่ไทยเนาะ
อันนี้หุงหุงข้าวให้อัน
ผู้ผู้ป่านะ
โดยมันจั่งหยำง่ายเดะ
หาคนแม่อันนั้นก็เด้อคือมันอยู่เทิง
มันจั่งกินง่าย
เขาอยู่ในตลาด
ขอโทษขออภัยพี่น้องปะลองขึ้นเบิ่งเถียงป้าก่อน บ่ได้ขึ้นโดน บรรยากาศทางเทิงโอ้ยบ่ได้ใส่สังกะสีออกมาแล้วร้อนขนาด
มันคือเจ้าแท้ตัวนี้มันหุงได้บ่นี่
มันเป็นหยัง
จับเขามาก็เด้อ มอง
อะไรเนยไปใช้น่ะเนาะมาหอดเลย
เจ้า
นี่ครับเจ้า
อันนี้มาเสียไปไหนเราหู
เทิงๆเย็นอีหลี
เย็นเนี่ยว่าขึ้นมาเทิงที่
หมอแนวหุงแนวใช่เผานะ
เออ
ฮะทราบนะ
อยู่ดุมก็ห่อนได้สะ
มันมีในหมอมัน
ลมมากอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ถ่วงขึ้นมา
บักไก่มึงไปลงเล่นน้ำน้องเด้อ
<laughs>
ปุ่นไป
เย็นอีหลีทางเทิง
ไปเมื่อไป
เออ ไป เมื่อน้ำปูชิ้นพูน อ่ะเฮ้ย
โอ้ยสิขึ้นช้างแล้วบ่
บ่เออ เป็นช่างเลย
ไดฮะไอ้เติ้นขึ้นมาทางเทิงแล้วเป็นจั่งใด
กะเพิ่นนะเฮ้ย กะเพิ่น
เออ
ตาแข็งแท้
มันเด้อเดี๋ยวจะนะ
ไก่เอ้ย
ต้องเสียบไว้เสียบหม้อ ปักไทยทั้งเสียบ เขาหู
เมือก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อโอ้บ่สนเลย
ชนนะพ่อบ่
อือ
ก็ที่โทรศัพท์เขาโทรศัพท์เขาถอดก่อนที่ ได้เลยเด้เนาะแดง ถ้าถึงหญิงบ่นะไปค่ะค่ะ
คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี